สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์แล้วสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ EP นี้เราอยู่กันที่ Iconsiam นะคะ ปีนี้มีเป็นอุโมงค์เล่นน้ำสำหรับสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
นี่
ของมีค่าเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ของฉันพร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอไปครู่เดียว
ร้อยสวยมาก
บางท่านเดี๋ยวกลัวไงกลัวโดนแฟนบอกว่าลืมเราหรือเปล่าทำไมเรายังไม่ได้
เยอะตั้งแต่ทางเข้า ส่วนนี้เป็นส่วนแบบ open air ข้างนอกแล้วเนาะ
อืม
ออกมาจากตัวห้างนะคะ
เช้าตรู่
ถ้าใครเคยมาห้างมันคือจุดที่มันมีน้ำพุใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครเคยมาห้างมันเป็นจุดที่ว่ามีน้ำพุตรงนั้นแหละนะคะแล้วเขาก็
ผมจะบอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากจะมาเล่นน้ำสงกรานต์
ใช้สถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่จัดงาน
แล้วแบบไม่ต้องไปเบียดไปเสียดไปนึกออกไหมเวลาถ้าเกิดเราไปเล่นแบบ โอ้โหไปเบียดไปเสียดบางที เยอะนี่มาชิวๆมีน้ำให้สาดแบบจุใจ
มันเยอะมาก
เติมได้เท่าไหร่เท่ากัน
โอ้ my god
เรามีอุโมงค์
เยอะมาก
เฮ้ย
นะเรามีอุโมงค์ลมเดินยืนแล้วเป่า แป๊บเดียวแห้งสะอาดเลย
โอ้โหเรือเลย
ครับ
ไปเลย
นี่หลายๆท่านที่เห็นกันอยู่นะครับในโซนเล่นน้ำของเราเราจะเห็นมีภาชนะใช่ไหม เป็นอ่าง เอาไว้เติมน้ำเนี่ยนะฮะตรงนั้นเนี่ยเขาสร้างมาจากกากกาแฟนะครับจากร้านค้าร้านรวงไอคอนสยามนะครับเขาอัพไซเคิลเอามาทำใหม่
อยู่ด้วยก่อน
เป็น Yes
เด็กวัยรุ่นแบบก็เยอะอยู่นะ เข้าไปแล้วเราก็ต้องบอกว่าถ้าเข้าไปโซนเนี้ยคนก็คือพร้อมเปียก
เพื่อแบบมันจะฉ่ำใจไง
เดี๋ยวเราลองเข้าไปละกันแต่เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนดีไหม
พูดเปล่า
นะถ้าชอบแบบนี้มาที่ไอคอนสยาม
พอออกมาจาก ซุ้มประตูเขาใช่ป่ะก็เลือกว่าจะไปซ้ายหรือไปขวา
ครบรถ มีศิลปะการแสดงมีคอนเสิร์ตจากศิลปิน
เราเลือกมาทางฝั่งซ้ายก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งซ้ายมีอะไร เท่าที่เห็นจะเป็นแบบเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย ของแบบของแบรนด์ของยี่ห้อต่างๆสินค้าต่างๆ มาเล่นน้ำที่ไอคอนนี่เขาบอกไม่ต้องพกน้ำมานะ เพราะเขามีน้ำให้เล่นในงานแบบเหลือเฟือนะคะ
สำหรับอีกหนึ่งชุดการแสดงสุดพิเศษ
ถ้าใครแบบว่าจะมีอุปกรณ์ปืนฉีดน้ำอะไรเงี้ย
เรานะครับกับการแสดง
น่าจะมีดารานะตรงนี้เนี่ย
เอามาได้
ประเพณีสงกรานต์ของเราที่มีชื่อชุดว่า
ไม่รู้ใครมา
สงกรานต์ไทยมรดกโลกครับในชื่อชุด
ดูสิ เดี๋ยวพาไปดูเลยว่าใครมา
งานมหรสพไทย ซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับเรียกว่ามีการยกเอาเรื่องราวของการเริ่มต้นของเทศกาลสงกรานต์นะครับ ตั้งแต่ต้นสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งมีการทำแบบขนบธรรมเนียม
ไม่รู้ว่าใครแต่ว่ายื่นไม้ไปก่อน
สงนะครับ ซึ่ง
แอป
ภาคเหนือ
ทัศออนเออ
ศพหรือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นการ เป็นประเพณีทำบุญถวายข้าวบิณฑ์หรือก็คือการทำบุญข้าวสุก
เนี่ยปืนฉีดน้ำอะไรเงี้ยก็
มีปืนฉีดน้ำขายนะ
เด็กเยอะมากเลย
เออ มีข้าวขาย
อันนี้ของเถ้าแก่น้อย
อ่า
ใช่
โอ้มีร้านเยอะแยะหมดเลยนะ
เปล่าเปล่า
มีน้ำส้มที่เราไปเพิ่งซื้อมากิน
เพิ่งซื้อไปกินนี้อร่อยไอ้แบบนี้อร่อยแบบนี้อร่อยต้มแพ้ไม่ใส่น้ำตาล
อ่า ใช่
เนี่ยถ้าเกิดก็จะมีจุดให้นั่งทาน
อืม
อันนี้คือออกมาแล้วเราเลี้ยวซ้ายนะทุกคนเราฝั่งซ้ายมาก่อน ก็จะมีแบบซุ้มหรือว่าเป็นฟู้ดทรัคแบบเนี้ยเยอะแยะเลย
อืม
อันนี้อะไรขนมจีบ
ขนมจีบ
เราเดินให้สุดฝั่งนี้ก่อนเก็บให้หมด
อ่า มีหมี่โคราชด้วย คือออกมาฝั่งซ้ายจะเป็นโซนของกิน
ของกินซึ่งแบบ
ฝั่งขวาจะเป็นโซนเปียกโซนเปียกที่เอาไว้เล่นเลยแหละ
แต่ถ้าเราอยู่ได้ทั้งวันคือมันก็หิวไงหิวก็เดินมาหาอะไรกินตรงนี้มีของกินมีปืนฉีดน้ำขายมีอุปกรณ์เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เคบับ
สำหรับโซนทางซ้ายเนาะถ้าเกิดใครมาแล้วแบบมีบาดเจ็บเป็นลมอะไรเงี้ยจุด first aid หรือว่าหน่วยปฐมพยาบาลนะก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายนี่แหละนะคะเดินเลยมาจากโซนที่เขาขายอาหารน่ะเลยมาอีกนิดหน่อยนะอีกบล็อกหนึ่ง ก็จะเจอเนี่ยค่ะหน่วยปฐมพยาบาลนะคะ มีเหตุไม่คาดฝันนะก็มาใช้บริการได้ จากโซนซ้ายนะคะที่เราเดินมานะก็มาแวะชมวิวริมแม่น้ำกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปทางฝั่งขวาของงานแล้วค่ะ ไป
วันนี้นางสงกรานต์ของไอคอนสยามเป็นแอปเนาะแอปตะออนใช่ป่ะ
อ๋อ ใช่ มีสื่อมวลชนมาเต็มเลย คนเยอะมาก คนรุมแอปเยอะมาก แต่สวยมากอ่ะ
ตอนนี้งานฝั่งขวานี่น่าจะคึกคืนนะ
มีเด็กจริง
ใช่ ตอนนี้นี่ creator มากันเต็มอะ <laughs> งานนี้ โอ้ พอถึงแล้วเป็นเวทีนะ
ทุกท่านครับหลังจากที่ได้รับชมกันไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงชุดพิเศษของเราณวันนี้วัน
ต้องเข้าข้างในเท่านั้นข้างนอกไม่ได้อะไรนะแล้วแต่
เราไปตรงนู้นก็ได้ให้ก็
แรกครับกับงานสงกรานต์ไอคอนสยาม
ถ่ายบรรยากาศ
ตรงนี้ก่อน
ของเราหรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มๆของเราในปีนี้ครับกับ iconsiam มหัศจรรย์เจ้าพระยามหา
เออ โอ้
คือ
สงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2567 กับ THAICONIC Songkran Celebration
โซนทางขวา ถ้าเกิดเข้ามาก็ต้องพร้อมเปียกนะ เพราะว่ามันฉ่ำเลย
รื่นเริงมหาสงกรานต์สานต่อตำนานมรดกโลก
ใช่ถ้าใครเข้าไปโซนนี้เนี่ยต้องพร้อมเปียกเลย
เพราะว่าโซนเล่นก็อยู่ทางขวาค่ะ
นะครับวันนี้
ใช่
อีกสักครู่หนึ่งนะครับทุกท่าน
โซนเล่นน้ำนะ
ส่วนทางซ้ายเขาไม่ได้ให้เล่น
จะได้พบกันกับคอนเสิร์ตของเรากับหนุ่มหล่อคนนี้นะฮะนั่นคือคุณ นนทนนท์ นนท์แฟมของเราเข้ามาหรือยังอ่ะ
วันนี้มีนนทนนท์มาด้วยนะนักร้องเนี่ย
คุณต้องไปสองคนนะแม่
The latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia.
ตะกี้ก็เป็นการไอ้นี่ แต่เขาเรียกว่าเป็นการแสดงระบำน้ำพุที่เราบอกว่าเขาจะ มีเป็นรอบๆอะค่ะ ก็ เสร็จสิ้นลงไปแล้ว คร่าวๆประมาณ 15-20 นาทีต่อหนึ่งการแสดงนะ มันก็จะเป็นแบบว่าการโชว์น้ำพุแบบรูปแบบต่างๆ ใช่ไหม แล้วก็เล่นแสงสี แล้วก็เพลงอะไรเงี้ย ก็สวยดีนะทุกคน แล้วก็นักท่องเที่ยวชอบเลย
อืม
แล้วถ้าไม่กลัวเปียกก็มาเปียกตรงน้ำพุนั่นแหละนะ เพราะจะมีช่วงไฮไลท์ที่แบบว่าน้ำถูกฉีดออกมาอะไรเงี้ยสนุกดีนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ฝั่งซ้ายไหม
ฝั่งซ้าย
ไอ้ไม่ใช่ผู้เบรเราจะไปฝั่งขวาที่เราบอกว่า ถ้าคุณมาฝั่งขวาคุณต้องพร้อมเปียก เพราะว่าเด็กๆเขาเล่นกันอยู่ที่ฝั่งนี้นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะว่ามาไอคอนสยามเนี่ยเตรียมแค่อุปกรณ์ฉีดน้ำมาก็พอไม่ต้องเตรียมน้ำมานะ เพราะว่าที่ไอคอนสยามเนี่ยเตรียมน้ำมาให้เติมแบบว่า unlimited เลยนะคะ ดังนั้นจุดเติมน้ำเนี่ยก็จะมีจุดใหญ่ๆอยู่ประมาณ 2-3 จุดนะ อยู่ทางฝั่งขวานี่แหละค่ะ สำหรับใครที่ยังอยู่กรุงเทพนะคะ แล้วอยากมาเล่นน้ำสงกรานต์เนาะที่ไอคอนสยามก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ มาเล่นอุโมงค์น้ำที่นี่ก็ได้นะคะ มีจนถึงวันที่ 21 เมษายนเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ บ๊ายบาย